เจอใส่คาถาด้วยกินคามือ
เอามือแน่นอน
กินคามือแน่นอนนะครับไม้นี้นะครับ
อ๋อที่สองสองสี่
ได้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 
ได้ได้พี่เรื่อยๆได้พี่สวย ร้อน
ไป
ตัวนี้แหละ
ไปเลยถือไปเลย
ไม่ต้องเช็ดเลยเนาะยังไงดีครับนะเป้
ที่หนึ่งไป เอ้า ที่หนึ่งเปลี่ยนมือสองห้าเจ็ด
อือหือตอนนี้อยู่ที่หนึ่งนะครับผม